มาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ตำบักกระท้อนครับพี่น้องโอ้ยบักผู้ลังคนเกินบักตองครับพี่น้องครับอ่ะเกิดมาคือกันตะละบานตะละหมองตะละบอนครับพี่น้องครับ ปวดโอ้โห มาพี่น้องมาแซ่บๆมาครับผมตอนปลาแดกใหญ่ๆตัวเลียดเฟลาดฟาดด้วยพี่น้อง โอ้ ตาบอดลงมือด้วยพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องครับวันนี้เบ้ยตำบักกระท้อนครับพี่น้องตำบักกระท้อนกับตอนปลาแดกโตไงครับพี่น้องโอ้ยคุณ หน่วยเยี่ยมงามครับพี่น้อง สี่หาหน่วยครับพี่น้องจากนั้นจะเต็มครับมาเลยพี่น้องครับตำบักตอนกันเด้อ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้ขู่สู้คนครับมาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ตำบักกระท้อนครับพี่น้องโอ้ยบักผู้ลังคนเกินบักตองครับพี่น้องครับอ่ะเกิดมาคือกันตะละบานตะละหมองตะละบอนครับพี่น้องครับ เขียวร้อนครับพี่น้องวันนี้มึงในตอนปลาแดกครับพี่น้องเลียนไหลสายโอ้ คักเนี่ยครับพี่น้องตัวเงียบงามครับพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆครับ สี่หาหน่วยครับพี่น้องวันนี้ตำเบ้ยเบิ่งในพี่น้องเอ้ย ปวดโอ้โห มาพี่น้องมาแซ่บๆมาครับผมตอนปลาแดกใหญ่ๆตัวเลียดเฟลาดฟาดด้วยพี่น้อง โอ้ ไล่แตกพี่น้องเลย จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องครับโอ้ มาพี่น้องมา โอ้ ตาบอดลงมือด้วยพี่น้องเอ้ย พัก หอมตอนปลาแดก เนื้อปลากระเสียอ่อน เคี้ยวครับผม ลงตอนปลาแดกครับ สีครับ โอ้ ออก ชิมสมแล้วครับ ได้แจกครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับ คือหมอกรอบ หวานๆสมๆ คักเนี่ย สีปลาแดกตัวครับน้ำเรือ
ต่อกันคือผักกระเจี๊ยบอ่อนน้อยๆสิ
จีก็เรียก สีคือละตัวแล้ว กินพร้อมกันบ่ได้กลางค่าข้อ ถึงในพี่น้อง ในเยอะใหญ่ เพียใน ลืดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยในใหญ่ โอ้โห เนี่ย บวกในมัน <coughs> ที่หวานๆครับแต่ว่าเปียก ปุ่มเปรี้ยวพี่น้องเลย เอาไป ตัดนี่ได้ตัดดิ โอ้ ขึ้นดังพี่น้อง โอ้ย สมัครเลย ตอนซ่อนตอนประแดก หางปลาแดก มา กระดังหิน ลองมึงพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ คักเนี่ย ตอนปลาแดก โอ้ สะใจเลยพี่น้อง ตอนปลาแดก ปลาสลิดครับ ตัวนี้ครับ โอ้ จังพี่น้องครับ ตำบักกะท้อนเด้อพี่น้องครับ สุดยอดครับ คือหนังหิน จำทวนๆหมดแล้ว อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ รอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับ ผสมแก่แดดจักเล็กจักน้อยครับ ตำบักกะท้อนครับพี่น้อง บอกตอนปลาแดก โอ้ย เด็ดเฟียลาดฟาดอยู่ ฮะ ชิมไว้ซ้ำนี่ครับ ชิมน้ำมาใหม่ครับ โชคดีความสุข สวัสดีครับ จิ้วจิ้ว